ทานแฟร์ครับทานแฟร์เช้าเช้า บำรุงดีแท้บายครัวลุงต่าย ทานแฟร์กันครับ ดูนะครับ เก่งมากเลย เขาขายเสร็จแล้วเขาก็ทำความสะอาดนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ สุดยอดมาก ครับอันนี้ คุณยายายนะครับ ขาย ขายถูกนะครับห้าบาทสิบบาท พวกผักต่างๆนะครับ สุดยอดเลย อยู่ตรงหน้าวัดประชานิมิตร ก็มาขายแต่ตอนเช้านะครับ มียายอีกคนหนึ่งแกจะขายแหนมด้วยแต่พอดี แหนมไม่มี แทมแทมแทม สวัสดีครับ วันนี้ ครัวลุงต่ายเดินนายกระต่าย เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวตลาดครับ ท่องยุทธจักร ไปตลาดนะครับ จะได้อะไรมาทำทานเนาะ คอยดูกันคอยติดตามกันนะครับ ว่า ไปตลาดคราวนี้ฉันยังจดจำ <laughs> เกี่ยวกันเลย เดี๋ยวคอยดูนะครับว่า จะได้มีเมนูอะไรยังไม่มียังไม่มีเป้านะครับว่า เราจะซื้ออะไรไปทำอะไรนะครับ แล้วก็ สวัสดี วัน อาสาฬหบูชานะครับ วันอาสาฬหบูชาก็เป็นวันที่ มีองค์ไตรครบทั้งสามนะครับก็คือมีพระพุทธ พระธรรมและ พระสงฆ์นะครับ ก็เป็นวันแรกนะครับที่มีครบ องค์นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้วันพระ วันนี้วันพระนะครับ เดี๋ยวไปตลาดกัน แล้วไปเที่ยวตลาดไปล่องตลาด ตลาดสดอุทุมพรพิสัยนะครับ ปับปับปับ หาที่จอดก่อน แทมถึงแล้วนะครับตลาด ขั้น ถนน ไฟแดงไฟแดง ดูตลาดดูเงียบๆเลยวันนี้ ร้านผลไม้ตรงนี้ก็มีมาขายวันนี้ โอ้ขับรถเร็วแท้ ชมวิถีชีวิต ชาวอำเภออุทุมพรพิสัย เดินทางต่อไป โอ้ ปลาส้มจะปลาส้มอ่ะ อืม ปลานั่งรถจักบาทใช่ เออสี่ร้อย หาจับขาหมูไปต้มบ่ สิบห้าบาท ขายผ้า ฮัลโหลก็มีคนปลา คนปลากินกันเนาะหาผัก เออวิลา ขายปลา เที่ยวตลาด มีเห็ดมีไข่ ในตลาดดูเงียบๆปลาดุก
เอาเขาเอื้อยนั่นซื้อโจ๊กคือบ่เอาบัดนี้
ไข่ปลาร้า พริกป่น หอมแดง ผักสดสด โอ้ตัวนี้ขายอะไร แย่งกันซื้อเลย
ตั้งไว้
ไก่บ้านไก่บ้านตัวละร้อยกว่าบาท
เอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่ ตัวเดียวเลยเว้ย แม่นุชตัวเดียว ป้าได้จ้ะ ป้าสิบบาทกัน ป้าซิ่วสิบบาท
โอ้
ป้า
โชคดีร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
อ้าว ผมมีซ้ำ
มื้อนี้บ่ได้มา
อ้าวไป ไปใส่ละไปยังเบื่อมา โอ้ มูเจ้าขึ้นมาไปน้ำเพิ่นละไปเลย แม่นบ่
อยู่บ้านกับโลก
มัดจักบาทนี่
นะมัดสิบห้าบาท
โอ้ ผัก หากินผักผักกินกับป่น
ที่กิโลที่ล่ะ
ฮะ เออเอากำหนึ่ง
กับคนกับบักดินค่ะผักกระโดด
เห็ดป่นมันกันสิบบาทเพิ่นว่าขายถือขึ้นมา ผักห้าบาทนะครับยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่จริง
ของบ้านโน่นนี่ละ
ครับ พ่อพ่อกินผู้เดียว กินผู้กินน้ำ
กินหลายผมว่า
อืม
มันบ่เบิด
แมน ครับอันนี้ คุณยายยายนะครับ ขาย ขายถูกนะครับห้าบาทสิบบาท พวกผักต่างๆนะครับ สุดยอดเลย อยู่ตรงหน้าวัดประชานิมิตรนะ จะมาขายแต่ตอนเช้านะครับ มียายอีกคนหนึ่งแกจะขายแหนมด้วยแต่พอดี แหนมไม่มี
ด้านสายตา เท่าไหร่ก็ร่วมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
โอ้เออเอามือไม้ก็ได้นะ แม่แม่แม่มือนี้กับวันพามึงก็ลบมาได้แล้วครับ
เอาตับตับนะครับในเช้าหนึ่ง
อะไรครับ
ตับตับ
มึงก็ลบมาได้แล้วครับมันแจ้งแล้วเป็นวันพระแล้ว ครับ
คือตับตับไก่ไปใส่ ต้มไก่
แค่นี้เราหมอสนะ
อาหารปรุงก็มีนะครับ วันนี้วันพระ เราไปทำบุญกัน วันพระวันพระ ก็เลยคน แม่ค้าก็เลยน้อย <laughs> ฮะ บอจ้ะ <laughs> มีพวกไก่นะครับ เนื้อวัวเนื้อวัว นะครับ ตลาดสด อุทุมพรพิสัยตลาดเช้านะครับตอนนี้ เบิดหรือเปล่าป้า
นี่แหละเหลืออยู่นั่นเอาไปเบิดนั่นแหละ
เท่าไหร่โลเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
แน่ขึ้นแล้ว
เอ้ามันก็ได้ยี่สิบ
เบ้ยซื้อร้อยร้อยเดียวเท่านั้นแหละเนาะขึ้นมาร้อยเศร้าจังได
เอาเบิดเลยเลย
บ่บ่เอากับมันร้อยยี่สิบบ่เอา เอาเอาตัวนี้
ให้อยู่จะเอาเบิดว่ามันมีเท่านั้นแหละ
เออเอาร้อยหนึ่ง
ราคาต้นทุนเดี๋ยวนี้มันของขึ้นเอา
บ่พอเดือนขึ้นเท่าละ
โอ้ยมันขึ้น
ตะกี้ให้เก้าสิบบาท
ของมันขึ้นน้ำหน้าเจ้าก็หูอยู่อหย่างกระเทียมขนาดโลละหกสิบบาทขึ้นมาเป็นเก้าสิบบาทหรอก
มันขึ้นนี่หยังล่ะมันบ่มีหยังขึ้นดอก นะ
ที่ตัว ของขึ้นราคามันแบบ
หยังขึ้นแน่ นี่เราไม่ใช่ว่านี่นี่
คือรถก็ขึ้นนะน้ำตาลก็ขึ้น
เอ้ ยบ่ขึ้นดอก
ขึ้นตัว
อ้างจะขึ้นน่ะมันก็ลด
ว้าวมันบ่มันบ่ย่ามรถอะไรเดี๋ยวเขาไม่ได้ขึ้นดังแล้วรถมันบ่
บ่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  อ้างแต่ว่ามันขึ้นมันขึ้นจังหยังขึ้น
มันบ่ลงจักเสียเลยมันมีแต่ขึ้นหน้า ตัวนี้ใส่ไว้น้ำเนาะ มันบ่ได้ใส่
เรื่องสั่งเบิ่งก่อนนั่น มีเงินจ่ายบ่
มีอยู่ดอกดอกแก่ก็ดอก
มันแล้วมันเงินบ่ได้ถือมานำนี่ล่ะ
แอะมันโลสามหนึ่ง
โลสอง
โลสองจึงได้โลสามโลสามขีด
เออโลสามขีดจักบาท
จะมาหาตัว
บ่ได้ตัวแล้วนี่กันเนี่ยเบิ่ง
สายแห้งบ่เห็นหุงอยู่นี่ ก็แค่นั้นเอง
โลหนึ่งร้อยหนึ่ง ขีดละยี่สิบ สามขีดร้อยหกสิบ เห็นบ่
โอ้ยมันยังมันไงกันหรอก
เฮ้ยบ่แม่นมันสิบขีดพุ่นเนาะมันบ่แม่นร้อยหกสิบได้นั่น
มันบ่แม่นเลย
มันร้อยร้อยหนึ่ง ทำทำทำวันนี้มาทานกาแฟนะครับอ้าว ทำทำทำ วันนี้มาทานกาแฟมาตลาดนะครับ เที่ยวตลาดก็มาทานกาแฟ ร้านเจ้าประจำ อยู่หลังสำนักงานสาธารณสุข อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับ คน พ่อค้าแม่ค้าเก็บของเร็วมากตอนนี้ กาแฟโบราณนะครับ แต่คนขายไม่โบราณนะครับคนขายยังสาวนะครับ
คนขายอินเตอร์ค่ะ
ขายอินเตอร์นะครับครับ วันนี้สั่งกาแฟไข่นะครับประจำนะครับ บำรุงดีแท้ ครับ ขอขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ subscribe ให้กับครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพามาเที่ยวตลาดเช้าอุทุมพรพิสัย ขอบคุณครับ ทานแฟร์ครับทานแฟร์เช้าเช้า บำรุงดีแท้บายครัวลุงต่าย ทานแฟร์กันครับ ดูนะครับ เก่งมากเลย เขาขายเสร็จแล้วเขาก็ทำความสะอาดนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ สุดยอดมาก